สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันในเกม World of Warships Blitz กันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิป สั้นๆพิเศษนะครับ เป็นการเสี่ยงดวง ของตัวผมเองนะครับ เป็นการเสี่ยงดวงของตัวผมเองในการเปิด กล่องหาเรือพรีเมียมลำหนึ่งในตอนนี้นะครับ ซึ่งเพิ่งจะ เข้าเกมมาเมื่อประมาณเมื่อเช้าของวันนี้นะครับ ก็คือเป็นลำนี้เลยนะครับ เป็นลำนี้นะครับ อยู่ในกล่อง Jean Bart นะครับ Jean Bart เนี่ยคือลำนี้ถามว่าคล้ายๆริเชอริเยอร์ที่ผมมีไหมคำตอบคือค่อนข้างจะต่าง กันอยู่นิดนึงนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูกันคือผมมีริเชอร์อยู่แล้วล่ะ แต่ผมยังไม่ได้อัดรีวิวมันเลย นะครับนี่คือริเชอร์นะ ริเชอร์หลักๆเลยนะครับคือริเชอร์ริวเนี่ยอยู่ tier 8นะครับ ส่วน Jean Bart เนี่ยอยู่ tier 7นะเอ้ยไม่ใช่อยู่ tier 7ขออภัยอยู่ tier 9นะครับอยู่ tier 9ถ้ามีเสียงอะไรที่แปลกประหลาดเข้าไปในขณะอัดคลิปก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ Jean Bart จะต่างกับ ริเชอริวก็คือ Jean Bart เนี่ยมี skill ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาให้นะครับ ก็คือลดเวลา reload ปืนหลักขั้น 3 ที่ลดเวลา reload ปืนหลักลงไปถึงครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ในการยิงแต่ละรอบนะครับคือรอบหนึ่งปกติ Jean Bart จะยิงอยู่ที่ประมาณ 21 วินะครับพอกดใช้มันจะเหลือแค่ประมาณ 10 หรือ 9 วินิดๆนะครับ เวลาใช้ เนาะ ก็ลำนี้หลักๆก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ ส่วนค่าอื่นเนี่ยไปดูเทียบกันได้นะครับ ถ้าในคลิปนี้ถ้าผมเปิด แล้วได้มันถ้านะครับ ถ้าเปิดแล้วได้มัน ผมก็จะรีวิว นะครับต่อจากนี้ก็คือผมจะรีวิวลำนี้ให้ดู แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ <laughs> ถ้าไม่ได้ผมก็สิ้นเลยครับงานนี้ เพราะว่า เพิ่งหมดไประดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ ในการที่จะ เอามันมานะครับ คือเพิ่งเสียตังค์จริงไปเพิ่มทองมานะครับถ้าไม่ออกก็จะเศร้านิดๆนะครับ โอเคทีเนี้ยวิธีการได้ตอนเนี้ยของลำเนี้ยคือมันมีวิธีเดียวคือเนี่ยแหละครับ ตามคลิปเลยก็คือมันมาแต่กล่องอย่างเดียว แล้วกล่องมันมี3อันนะครับ อันนี้ผมกำลังกดอยู่เนี่ย อันเนี้ย rate ออกต่ำสุด คือ 0.48% นะครับแต่เปิดถูกหน่อย เปิด 10 ครั้งใช้ทอง 5,400 นะครับ แต่โอกาสออกมันต่ำมาก แต่กล่องที่ผมแนะนำคือกล่องนี้เลย อันแรก เนี่ยมันเปิดทีละ1แต่มัน1แถม1นะครับ หมายความว่าอะไรคุณเปิด 2,500 ทอง คุณจะได้ของฟรีไปอีก1ชุดโดยที่คุณไม่ต้องเปิด อีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายความว่าก็คือจะเป็น 2,000 แค่ 2,500 เดี๋ยวได้ของแถมด้วยนะครับ ซึ่ง rate การออกจะสูงกว่าคือประมาณ 5% นะครับ จำว่านี่คือ rate ออกเรือพรีเมียมสูงสูงที่สุดในเกมตั้งแต่มันมีเกมมาแล้วนะครับ ของเรือพรีเมียมนะครับ ก็คือลำเนี้ยสูงสุดละ rate ในการออก 5% นะครับ โอเค แล้วก็มีกล่องนี้แต่กล่องนี้ผมไม่ไหว ผมสู้มันไม่ไหวจริงกล่องเนี้ย มันออกแค่ 1ชิ้นนะครับ1ชิ้น เปิด10ครั้งก็ได้แค่10ชิ้นนะครับหรือถ้าดวงไม่ดีอันนี้คือแห้ววุบไปเลยนะครับ10อัน 20,000 กว่าทองก็ตกราวๆประมาณ เกือบ 2,000 เกือบ 2,000 ถ้าไม่ได้ก็คืออดเลยนะครับถ้าไม่ปุ๊บแห้วเลย <laughs> อันนี้คือกดปุ๊บแห้วเลยนะครับซึ่งผมจะไม่กดอันนี้ผมจะกดอันนี้นะครับ1แถม1จนกว่ามันจะกดไม่ได้นะครับ ทีนี้แหละครับ คือผมจะพูดตรงนี้นิดนึงว่าไอเรือพรีเมียมทุกลำที่ผมมีเนี่ย รวมถึงไอพิธีได้ทองมาเนี่ยพวกเนี้ยคือผมจะพูดตรงนี้เลยว่าทุกลำที่เป็นเรือพรีเมียมหรือเรืออะไรที่ผมรีวิวอ่ะคือเป็นเงินของผมเองหมดไม่มีใครสนับสนุนนะครับตอนนี้คือมันไม่มีใครสนับสนุนเลยดังนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือเงินที่ผมที่เอามารีวิวเอามาอะไรพวกนี้ก็คือเป็นเงินของผมเองหมดเลย นะครับก็ได้จากการเก็บการอะไรมานะครับเป็นเวลาหลายปีอะไรเงี้ยเก็บเอามาใช้ นะครับก็ อนาคตก็อาจจะทำเป็นช่องทางนะครับช่วยสมทบทุนในการที่จะ สนับสนุนช่องนี้ให้สามารถที่จะมีเรือในการรีวิวเพิ่มขึ้นได้นะครับเพราะว่าตัวผมเองก็ <laughs> เริ่มจะฝืดๆนิดๆเหมือนกันไอ้ตรงนี้นะครับเริ่มฝืดๆเหมือนกันในการที่จะพยายามจะรีวิวเรือเนี่ยแหละแต่ว่ามันยากตรงที่ผมไม่มีงบตรงนี้นั่นเองนะครับในการจะซื้อรีวิวเรือได้ทุกลำ นะครับ ทีนี้มาถึงเวลาแล้วครับมาเสี่ยงดวงกันดีกว่าออกหรือไม่ออกครับออกเลยเดี๋ยวอีกนิดนึงก็คือมันก็มีด้วยพอซื้อเรือคือได้เรือปุ๊บมันจะไม่มีลายพราง มันจะมีราคามันจะมีขายลายพรางด้วยราคา 1,050 นะครับ 1,050 บาทอันนี้เลยแพ็กเกจนะครับก็จะแถมลายพรางด้วยซึ่งจริงๆแล้วเรือพรีเมียมทุกลำเป็นไปได้คือ ใส่ลายพรางดีกว่านะครับดีกว่าไม่ใส่ เล่นยากนะครับไม่ใส่เล่นยากมาก นะครับหลายลำโอเคมา ถึงเวลาแล้วครับ <laughs> เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไม่ได้ผมก็จะซิดๆนิดนึงนะครับ ไม่ได้ก็เสียหนักเลยล่ะโอเคมานะครับจริงๆผมเปิดไปแล้วล่ะ ผมเปิดไปแล้วเอ็นเนี้ยรอบนึงแต่มันไม่ออก <laughs> เปิดจากทองฟรีที่ได้จากบีดพาร์ทที่ผมรีวิวไปก่อนนั่นเลยครับเป็นทองที่ผมได้พยายามเก็บทองจากบีดพาร์ทแล้วมาเปิดแล้วมันไม่ได้ไปแล้วหนึ่งรอบตอนนี้ก็คือเหลือเนี่ยนะครับ <laughs> เงินจริงกลายเป็นทองไปแล้วนะครับโอเคมาเดี๋ยวมาเปิดกันดีกว่านะครับว่าจะได้ไหมจะได้อันนี้จะเปิดได้ประมาณ7ประมาณ6รอบถึง7รอบนะครับ ไม่ได้10รอบเนาะเพราะงบมีแค่นี้แหละ <laughs> นะครับโอเค เริ่มที่อันแรกเลยนะครับ โอเคนะครับไม่ออกนะครับโอเคครั้งที่หนึ่งไม่ออกเริ่มหวั่นๆละโอเคครั้งที่สองนะครับ ไม่ออกนะครับ ครั้งที่สามนะครับ โอเคพอไม่ออกนี้ผมเริ่มเอาละ โอ้โห มัน คือผมอ่ะเคยเปิดมิสซูรี่อ่ะผมเท้าความขอย้อนนิดนึง ไม่อยากให้กดดันตัวเองมากคือมิสซูรี่อ่ะเมื่อก่อนอ่ะลำเนี้ย มิสซูรี่ที่ผมเคยรีวิวอ่ะผมก็เปิดอย่างนี้แหละแต่ผมเปิดได้ง่ายกว่าผมเปิด10 ครั้งสมัยก่อน10 ครั้งของมิสซูรี่มันจะถูกกว่านี้นะครับเปิด10 ครั้งผมได้เลยครั้งที่10ได้เป๊ะเลย ครั้งเดียวหมุน10 โลแรกออกเลยนะครับแต่อันนี้ไม่รู้นะครับ โอเคมาต่อให้จบไปดีกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับไม่ได้ก็เศร้าหน่อยนะครับคลิปนี้โอเค โอเคไม่ออกนะครับไม่ออกแน่ๆแล้วล่ะอ้อออกแล้วนะครับโอ้ออกแล้ว ออกแล้ว ออกแล้วนะครับโอเค ออกแล้ว โอ้ดีมากเลยครับโอ้ดีมากเดี๋ยวผมจะเก็บทองไว้ละเพราะว่าลายพราง tier 9อ่ะมันราคา 5,000 นะครับมาราคา 5,000 โอเคผมพอละ โอเคงั้นหลังจากนี้ผมก็จะ รีวิวลำนี้นะครับหลังจากจบคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะพยายามไปฝึกเล่นก่อนนะครับอาจจะช้านิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ผมจริงๆคือผมมาติดธุระอยู่อย่างหนึ่งอะผมขอแจ้งในคลิปนี้นะครับผมติดธุระอย่างหนึ่งก็คือผมอะใกล้จะสอบในโลกของเป็นจริงคือผมอะใกล้จะสอบคือตอนนี้ผมยังหางานทำยังไม่ได้เพราะว่าผมจบมาแล้วงานที่รองรับคือผมต้องมีใบประกอบวิชาชีพนะครับก็ผมก็จะใกล้สอบเนาะใกล้สอบแล้วล่ะสอบอาทิตย์หน้าแหละครับก็เป็นกำลังใจในโลกความเป็นจริงด้วยนะครับว่าผมจะไปสอบแล้ว ก็อวยพรให้ผมสอบได้ด้วยนะครับเพราะว่าผมจะได้มีงานเนาะส่วนหนึ่งก็คือผมจะมีงานแต่ว่าทางวิดีโอผมก็จะพยายามไม่ทิ้งนะครับผมก็จะพยายามรีวิวเรือจนกว่าเกมมันจะไปไม่รอด นะครับจนกว่าเกมมันจะไปไม่รอดแล้วผมถึงจะเลิกรีวิวนะตรงนั้นนะครับแต่ว่าไม่น่าจะง่ายๆเนาะ ก็ ขอกำลังใจด้วยนะครับในกับสำหรับการสอบ ด้วยนะครับขอกำลังใจด้วย นะโอเคเดี๋ยวสำหรับลำนี้เดี๋ยวผมก็จะรีบเล่นและรีบรีวิวเนี่ยแหละครับโอเคครับขอบคุณมากครับที่รับชมวันนี้นะครับ